บทต่อไปเราจะพูดถึง between shots นะครับในหัวข้อ ถัดไปนะครับคือ คือ mind นะการ manage your mind mind ก็แปลตรงๆก็คือพวกจิตใจพวกสมาธิอะไรเงี้ยนะครับของเรานะครับเราจะทำยังไงกับมัน นอกเหนือจากการจัดการกับ body นะฮะร่างกาย ใน บทเรียนที่แล้วนะครับเรายังมี mind นะฮะจิตใจนะครับที่จะต้องจัดการด้วยในระหว่างที่เรารอจากช็อตหนึ่งไปหาอีกช็อตหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่จัดการกับเรื่องในสมองนะครับเรื่องจิตใจของเราเนี่ยนะฮะ ตามปกติความเป็นคนเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านไปเรื่อยนะครับคิดนู่นคิดนี่ไปนะฮะแล้วก็ออกจากเกมไปโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นการจัดการกับ mind จิตใจสมาธิเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ซ่อนลึกอยู่ภายในนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีเรื่องการพูดกับตัวเองนะ self talk นะฮะหรือว่าความตั้งใจหมายความว่าตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็สมาธิของเราเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลานะครับฉะนั้นเราต้องมีการจัดการกับมันเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะถูกดึงออกจากกอล์ฟที่เรากำลังโฟกัสอยู่ได้นะครับมีสามอย่างนะครับมี self talk นะครับมี attention แล้วก็มี focus นะฮะสามอย่างนี้นะฮะจะต้องควบคุมมัน เนื่องจากว่า ช็อตกอล์ฟแต่ละช็อตเนี่ยนะครับมันจะต้องประกอบไปด้วย attention นะฮะคือความตั้งใจว่าจะทำอะไรกับช็อตนั้นแล้วก็ต้องมีโฟกัสว่าขณะจะเล่นเนี่ยโฟกัสจะต้อง มุ่งมั่นเต็มที่และรวมถึง commitment commitment ก็คือ ตั้งใจจะทำแล้วต้องทำให้สำเร็จทำให้จบตามกระบวนการที่เราวางแผนไว้นะครับสามอย่าง โดยหลักการทั่วไปแล้วนะครับ ในการเล่นกอล์ฟเนี่ยนะฮะมันจะมีความคิด ไหลเข้ามาในหัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ วันวันหนึ่งรอบแต่ละรอบเนี่ยนะจะเข้ามาเป็นหมื่นๆเลยนะครับเขาว่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น เลยนะครับเข้ามาฉะนั้นเราจะต้อง แน่ใจว่านะครับเราจะต้องมีนิสัยที่ talk to yourself นะฮะคือ talk กับตัวเองเนี่ย self talk เนี่ยที่เป็นส่วนที่มันเป็นบวกนะครับ ไม่ให้มีเรื่อง negative พูดทางด้านลบเข้ามาเลยนะครับ รวมถึงจะต้องมี ทักษะในการปิดสวิตช์นะครับไอ้เรื่อง คิดฟุ้งซ่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่อไปนะครับ เหตุที่สมองคนเนี่ยนะฮะมันคิดกระโดดไปกระโดดมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ข่าวสารข้อมูลเนี่ยมันเข้ามาถึงตัวเราเนี่ยมากขึ้นเหลือเกินในแต่ละวันนะครับหันไปทางไหนก็เห็นโฆษณาเห็น ข่าวเห็นคนคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเปรียบเทียบกับหลายพันปีก่อนสมองมนุษย์ไม่ค่อยมีอะไรทำเพราะอะไรข่าวสารมันไหลเข้ามาน้อยมันก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากมายนะครับตอนนี้ทั้งปัญหาทั้ง ความกังวลอะไรทั้งหลายมันจะไหลเข้ามา ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องฝึกในการจัดการกับมันก็คือจะคิดถึงเรื่องอะไรนะครับโฟกัสอยู่อย่างไรแล้วก็จะหยุดนะครับจากไอ้ความคิดที่มันไม่เหมาะสมกับกอล์ฟที่กำลังเล่นอยู่อย่างไรด้วยนะครับ สมองกับ ร่างกายของเราเนี่ยนะฮะมันคุยกันอยู่ตลอดเวลา นะฉะนั้นเมื่อสมองคิดเรื่องอะไรก็ตามมันก็จะส่ง สารเคมีนะครับทำให้เราเกิด feelings คืออารมณ์นะฮะพอเกิด feeling เสร็จแล้วอารมณ์หรือความรู้สึกนะครับพอเกิดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมี action นะครับ เป็นไปตามแต่ละบุคคลไปนะมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับตลอดเวลา มนุษย์เราเนี่ยนะครับมีระบบกรองข้อมูลนะครับเพราะไม่งั้นทุกเรื่องที่เข้ามาเราก็คิดหมดใช่ไหมฮะฉะนั้นเราเรามีระบบในการหยุดข้อมูลแล้วก็กรองข้อมูลอยู่ในตัวอยู่แล้วเราเรียกว่า อาร์ เอ เอส นะครับ Reticular Activating System นะอันนี้เป็นศาสตร์ของไอ้พวกสมองนะครับมันก็จำจำไว้แล้วกันนะครับคราวนี้ ระบบเนี้ยทำให้เราเลือกคิดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการได้และก็ไม่คิดถึงสิ่งที่มัน ยุ่งเหยิงได้นะฮะแต่ต้องฝึกนะครับ สิ่งที่ผ่าน อาร์ เอ เอส เข้ามาเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจจะทำ ต่อหน้านั่นแหละ ทั้งนี้ก็รวมถึง ความคิดที่คุณย้ำคิดย้ำทำนะครับก็คือคิดถึงไอ้เรื่องเก่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันผ่านเครื่องกรองมานะก็เลยต้องฝึกฝนกันนิดหน่อย ยกตัวอย่างนะครับถ้า คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่เล่นทรายไม่ดีเล่นไม่เก่งนะเมื่อลงบังเกอร์นะครับมันก็จะย้ำคิดอยู่นั่นแหละว่าฉันเล่นไม่เก่งฉันเล่นไม่เก่งนะแล้วเราก็จะให้ความสนใจนะ more attention นะครับ สำหรับเรื่องการลงไปอยู่ในทรายอีกนะครับแล้วก็เมื่อพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับมันก็จะวนเวียนอยู่ในสมองตลอดเวลานะครับยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะซึ่ง ใกล้เคียงกับชีวิตจริงเนี่ยนะสมมุติว่าอยากจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะยี่ห้อ ใดๆก็ตามนะครับ สักพักหนึ่งคุณจะรู้ตัวว่า คุณจะมองเห็นคนที่เขาใช้ไอ้โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะถือไปถือมาโฆษณาก็เห็นแต่ โทรศัพท์ไอ้ยี่ห้อนั้นน่ะที่คุณกำลังมองอยู่นะครับเมื่อเราคิดอะไรไปเนี่ยนะเราจะจดจ่อแต่เรื่องนั้นและเราก็จะสนใจแต่เรื่องนั้นนะฮะนี่นี่เป็นศาสตร์ของสมองมันมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอ๋อทิศทางมันเป็นอย่างนี้เราจะต้อง ฝึกฝนในการแยกคิดให้ดีนะครับถ้าคิดแต่เรื่องลบมันก็จะลบวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าคิดแต่เรื่องบวกนะครับเดี๋ยวมันก็จะพาเราไปทางบวกเองนะครับ พอเราคิดมากๆเข้านะครับ มันจะกลายเป็นความเชื่อของเราเองว่าเราเล่นบังเกอร์ไม่ดี นักกีฬาที่ดังทั้งหลายเนี่ยจึงใช้วิธี self talk นะครับคือการคุยกับตัวเอง คุยบ่อยๆ คุยบ่อยไปบ่อยมา เขาจะเชื่อนะครับในสิ่งที่เขาพูด ฉะนั้น self talk จำเป็นมากที่จะต้องเป็น productive นะครับ หมายความว่าไปทางบวกนะครับ ห้ามพูดทางลบเด็ดขาด นักกีฬาระดับแชมป์โอลิมปิกนะฮะเกือบทุกคนนะครับ มีการศึกษาเรื่อง self talk โดยเฉพาะนะครับ พวกนี้มีความรู้ด้านพวกนี้นะเขาจะ talk กับตัวเองเนี่ยตลอดเวลานะครับ นี่เป็นวิธีการที่พวกนี้ขึ้นไปยืนอยู่จุดสูงสุดของโลกนะครับ เรามาใช้กับกอล์ฟเนี่ยได้ผลอย่างดีเลยเนี่ย การจัดการกับ self talk นะครับ หรือว่า manage your mind เนี่ย มีหลักการอยู่ สี่ ประการนะครับ คือ take charge นะฮะ quiet the mind distract นะครับ แล้วก็ create นะครับ ตาม เอกสารที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละข้อ take charge ก็หมายถึงว่าเลือกที่จะโฟกัสเรื่องอะไรนะครับ เข้าควบคุมสมองตัวเอง quiet the mind ก็หมายถึงความสามารถนะฮะที่เราจะ คิดน้อยๆนะฮะเอาเฉพาะที่ได้เรื่องนะโฟกัสของเรานะครับ คิดเรื่องอื่นน้อยๆ หากมันยังเกาะกินใจอยู่นะครับ เราก็ต้องรู้จักวิธีหยุดนะฮะไอไอสิ่งที่เราไม่ต้องการนะฮะเราจะหยุดมันยังไงเบรกเลยนะครับ distract คือหันออกจากสิ่งที่กำลังคิดอยู่ จากนั้นก็ create คือสร้างนะครับสร้างความคิดนะฮะสร้างบทบท กระบวนการของตนเองเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเชื่อว่า มันช่วยในการเล่นกอล์ฟของเรา ทั้งในอนาคตทั้งวิสัยทัศน์ที่เรามองกอล์ฟด้วยนะครับ มองตัวเองว่าฉันทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องฝึกนะฮะเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันในระหว่างทางจะมีเรื่องท้อถอยเรื่องอะไรเต็มไปหมดนะครับ การเข้าควบคุมสมองนะครับคือการโฟกัส ของเราเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ เราก็ต้องเลือก ว่าเราจะเข้าไปคิดในเรื่องณปัจจุบัน เป็นหลักนะครับ ซึ่งมันลองตามมา
มันก็คือ Play Box
ฝึกกันสดๆเลยนะครับ ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง
โอเค
ลองคิดดูถึงว่าเมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรบ้าง นะครับ คุณก็ ย้อนคิดถอยหลังไปนะครับ ลองคิดว่า ปิดเทอมที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ลองคิดดูนะฮะ หรือว่าเมื่อวันเกิดที่ผ่านมา เราทำอะไรบ้าง นี่คือการเอาสมองกลับไปคิดโฟกัสใน ช่วงเวลาในอดีตนะครับ แล้วก็ ลองคิดดูว่า ช็อตที่แล้ว เราทำอะไรบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเห็นไหมครับนี่คือการดึงสมองกลับไปในอดีตโดยโดยความตั้งใจนะครับโดยความตั้งใจ คราวนี้ลองคิดไปในอนาคตนะครับ อ ลองดูในปฏิทินที่เราวางแผนไว้สิอาทิตย์หน้าจะไปแข่งที่ไหน วันเสาร์นี้จะไปเล่นที่ใด เดินทางอย่างไรนะนี่เป็นการคิด ไปใน อนาคตนะครับลอง เอ่อ เอาใกล้ๆตัวเราหน่อยนึง มื้อหน้าเนี่ยอยากกินอะไรจะเดินทางไปที่ร้านไหน หรือไปซื้อกับข้าวอะไรเห็นไหมครับอันนี้คือการคิดไปข้างหน้า คราวนี้ลองมาดูนะครับคิดในปัจจุบันนะครับเป็นต้นว่า ลองหาความรู้สึกที่ปลายเท้าเห็นไหมฮะที่นิ้วนิ้วโป้งนิ้วก้อยอะไรก็แล้วแต่สมองเราก็วิ่งลงไปที่เท้าเราทันทีนะหรือว่าอยากจะ feel your breath นะหายใจลมหายใจโอเคไหมครับยุบหนอพองหนอที่เราฝึกฝนเห็นไหมนี่เป็นวิธีการดึงสมาธิให้กลับมาที่จุดปัจจุบันนะครับซึ่ง Playbox เราต้องการเรื่องนี้ อย่างมากนะทำจนเป็นกระบวนการ มาตรฐานในช็อตของเราเลยก็จะยิ่งดีขึ้นนะหรือว่า ลองพยายามเงี่ยหูฟังเสียงนกนะครับ เสียง เพลงอันนี้คือการ พยายามที่จะอยู่ในปัจจุบัน นะครับ หรือ ลองเงี่ยหูฟังนะครับเสียงของลูกกอล์ฟกระทบไม้กอล์ฟในช็อตต่อไปของเรานะนี่คือการดึงโฟกัสไปหาจุดใดจุดหนึ่งในปัจจุบันเลยนะครับ การฝึกฝนดึงโฟกัสนะครับไอ้สามอย่างเนี่ยนะฮะฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นนิสัยในการเล่นกอล์ฟนะครับเมื่อกำลังฟุ้งซ่านปั๊บเราจะกลับมาทันทีเมื่อกำลังถูก ดึงให้คิดเรื่องอื่นมันจะกลับมาได้ทันทีนะครับแต่อันนี้ไม่ได้มาโดยโชคช่วยคุณต้องฝึกนะครับฝึกสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มรู้เลยว่าจะต้องกลับมาตอนไหนนะครับแล้วก็จะทำเป็นนิสัยได้โดยไม่ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ การปิดสวิตช์นะฮะจิตใจขณะที่กำลังคิดฟุ้งซ่านอันนี้ก็เป็น ทักษะที่สำคัญมากนะครับของ คนที่เล่นกอล์ฟดีๆนะครับเขาจะสามารถปิดสวิตช์แล้วก็มาสนใจเฉพาะสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเขาได้เราเรื่องพวกนี้จะต้องฝึกนะครับมันเป็นความสามารถในการ หันออกจากสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อช็อตนะครับแล้วกลับมาสู่ Playbox นะที่สำคัญนะครับเรื่องนี้นะพวกที่ Playbox ก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับวิธีการให้มันเกิด feeling ความรู้สึกนะฮะเป็น sensory state นะฮะจำได้ไหมครับ แล้วเราก็จะ ฟุ้งซ่านน้อยลงนะครับขณะที่จะเล่นใน Playbox นะฮะก็ต้อง กลับไปย้อนดูนะฮะใน Playbox เราฝึกอะไรไว้บ้างนะครับการหยุดความคิดนี่นะฮะจึง มีนักกอล์ฟมากมายนะครับที่เข้าไปหาการนั่งสมาธินะฮะก็ช่วยเราได้แน่นอนนะครับการนั่งสมาธิใน หลักการของเขานะครับเอามาใช้ในช็อตต่อไปของกอล์ฟ ตลอด สี่ห้า ชั่วโมงที่อยู่ในสนามกอล์ฟเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการตีจริงๆนะครับและที่เหลืออีก สาม ชั่วโมงกว่าเกือบ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เป็นช่วงระหว่างที่เรารอที่เราเดินที่เรา มีความคิดกระจายออกไปตลอดเวลานะฮะ เราจะต้องโฟกัสเรื่องนี้กลับมาให้ได้แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ยากนะครับมันก็ไปเผลอไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เราจะต้องเก่งพอที่จะ distract นะครับคือ หนีออกจากความคิดที่มันไม่มีประโยชน์นะ unproductive สำหรับช็อตต่อๆไปนะครับเราจะต้องเก่งพอที่พอรู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วปั๊บสับรางนะครับ เพื่อให้มองเห็นภาพเท่านั้นเองนะครับ distract ออกจากสิ่งที่ unproductive นะครับไม่มี ประโยชน์ในในการเล่นกอล์ฟนะฮะเพราะว่าถ้าถ้าไม่ ได้ฝึกเรื่องพวกนี้นะฮะมันจะวนเวียนนะครับคิดวนเวียนวนเวียนไปตามตามความเป็นมนุษย์นะฉะนั้นเราจะต้องสามารถหลีกหนีออกจากความคิดนั้นให้ได้ทันทีนะครับเมื่อต้องการ ส่วนมากนะครับ unproductive self talk เนี่ยฮะคือไอ้ที่คุยกับตัวเองโดยไม่มีประโยชน์นะหรือคุยในด้านลบเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากอะไรมันเกิดจาก ตัวเราเองเนี่ยนะฮะไปเล็งผลของ ช็อตนั้นมากเกินไปนะครับมีน้ำอยู่มีทรายอยู่เนี่ยไปคิดถึงผลของมันนะครับ หรือไปเผลอไปคิดถึงเรื่องในอดีตเมื่อวานตกน้ำหลุมนี้อาทิตย์ที่แล้ว โอ บี หลุมนี้เนี่ยอันนี้พลาดท่าไปกลับไปคิดถึงเรื่องพวกนั้นหรือว่า ในอนาคตก็ตามนะครับถ้าไม่ลงหลุมนี้ถ้าไม่ได้พาหลุมนี้ตกรอบแน่อะไรแบบนี้นะครับนี่นี่คือความคิดที่ผิดในการเล่นกอล์ฟในช็อตต่อไป บางทีก็ไปโฟกัสกับตนเอง ในในจุดอ่อนของตัวเองนะครับเช่น ไม่เก่งตีตกทรายนะครับก็ ไปคิดอยู่ตลอดเวลาว่าหนีทรายหนีทรายนะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่บางทีเนี่ยนะครับหนีทรายก็ไปเข้าป่าตกน้ำเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับฉะนั้นมันมีวิธีจัดการที่ดีกว่านั้นนะครับ หลายคนที่เล่นไม่ดีหรือว่าหงุดหงิดง่ายนะเพราะว่าเป็นคนที่ทำทุกอย่างต้องสมบูรณ์ พอไม่สมบูรณ์ก็จะมีอาการว่าทำไมทำไม่ได้ อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้เป็นทัศนคติที่ผิดอย่างยิ่งสำหรับกอล์ฟนะครับเพราะกอล์ฟเนี่ยเป็นเกมที่ แข่งกันว่าใครผิดพลาดน้อยที่สุด นักกอล์ฟบางคนก็ไปโฟกัสนะในสิ่งที่ เราควบคุมไม่ได้ นะครับเช่น เจอคนพูดมาก ในก๊วน ในกลุ่ม ก็พยายามไปเงี่ยหูฟังเขาว่าเขาจะพูดมากเหลือเกินนะฮะ บางคนเล่นช้าก็โอ้คนนี้ช้าเหลือเกินเห็นไหมฮะไปโฟกัสผิดที่ไม่ได้โฟกัสในเกมของตนเองเลยอันนี้ก็ต้องมีการฝึกฝนกันมากพอสมควรนะครับสำหรับหลายๆคน บางทีเนี่ยเล่นอยู่หลุมสี่แต่สมองเนี่ยไปคิดถึงไอ้เก้าหลุมหลัง นะครับบางทีก็โอ้ลมมาแรงไปคิดถึงลมทำไมมันมาแรงนะมีเยอะแยะเลยนะครับที่มันดึงเราไปคิดถึงเรื่องอื่นๆนะพัดสั้นๆหลุดไปก็เผลอไปคิดอีกมันไม่ควรจะเกิดมันอะไรก็ว่าไปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะวันนี้ไม่ใช่วันของเราเนี่ยนะนักกอล์ฟที่ดีนี่ห้ามพูดนะครับ ตรงกันข้ามนะครับเราต้องรู้จัก สับรางนะครับ ตัดมันออกไปให้ได้แล้วก็กลับมาสู่โฟกัสของเราว่าเรากำลังจะทำอะไรในช็อตต่อไป ทีนี้หลังจากที่เราตัดออกไปแล้วนะครับเราก็ต้องฝึกฝนที่จะสร้าง การพูดกับตนเองใน แง่บวกตลอดเวลานะครับสร้างขึ้นมาบ่อยๆนะพูดบ่อยๆคิดบ่อยๆและเราจะเชื่อในสิ่งที่เราพูดนะครับ ในทางลบก็เหมือนกันใช่ไหมมันเกิดขึ้นได้ในทางบวกมันก็เกิดขึ้นได้ บางข้อความนะครับที่ส่งเสริมเรานะฮะเขียนเลยนะครับเขียนไว้ใน Yardage Book เลยไอ้ที่เราเห็นบ่อยๆนะฮะเช่น ฉันจะไม่พลาดการพัตต์สั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าฉันเป็น นักพัตต์ ชั้นนำนะครับเขียนมันทิ้งไว้นะเห็นบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเชื่อเองนะครับ ประเด็นสำคัญคือสิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปนิสัยของเรานะครับในการเล่นกอล์ฟ ที่ดีมากขึ้นต่อไป แต่มีข้อ สังเกตนะครับอยู่สองข้อนะครับคือ ขณะที่กำลัง อยู่ใน Playbox ไม่มี self talk นะครับ ขณะที่อยู่ใน Playbox นะครับเป็น sensory mode นะฮะกำลังรับความรู้สึกจากอะไรบางส่วนที่เราโฟกัสไว้ไม่มี self talk ในจังหวะนี้ เมื่อ มี ความคิดที่มันไม่ได้อยู่ในกระบวนการของเราเนี่ยกระบวนคิดของเราเนี่ยนะครับต้องสับรางให้ทันนะครับแล้วก็ต้องฝึกฝนในการ distract นะคือสับรางหนีออกจากเรื่องนั้นให้ทันทันทีด้วยนะครับ ขอแยกวิธีการฝึกนะครับหมายความว่าวิธี human skill ในส่วนที่จัดการกับ mind นะ manage your mind เนี่ยก็คือ หนึ่ง take charge สอง quiet the mind สาม distract สี่ create นะครับขอแยกไปไปเป็นอีก โพสต์หนึ่งนะครับเพราะมันจะยาวเกินไป